สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบแล้วเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด Tarot of the Golden Wheel และ Greenwich Oracle คลิป random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ ธาตุลม ราศีกุม เมถุน ตุล ธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู และธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภ กัน ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข 1 2 5 6 7 10 11 13 31 20 21 12 55 และ 77 วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง The World คุณกำลังจะได้รับความสุขอันยิ่งใหญ่ มีพลังงานของใครบางคน ที่กำลังเตรียมการที่กำลังวางแผน จะทำให้คุณมีความสุข จะทำให้คุณใจฟู ใครคนนี้มีพลังงานของคนที่อยู่ห่างไกลกับคุณ อาจเป็นต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอ หรือคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศก็เป็นได้ อีกพลังงานคือความรักความสัมพันธ์ที่พบเจอกันในสื่อโซเชียล ในโลกออนไลน์ ในแอปพลิเคชันต่างๆ พลังงานโดดเด่นมากๆ คุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่คุณรอคอย หรือถ้าหากคุณทุกข์ใจด้วยประเด็นปัญหาใด ทุกอย่างกำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว คุณจะได้รับการเคลียร์ใจ ได้รับความชัดเจน หรือได้รับการติดต่อสื่อสารจากคนทางไกลคนนี้ พลังงานที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เขาจะเข้ามาเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความสุขของคุณ Five of Wands ใครคนนี้เป็นคนที่มีประเด็นปัญหากับคุณ เคยทะเลาะกัน เคยขัดแย้งกัน หรือบางคนเป็นคนที่ทำให้คุณสับสนลังเลใจ เข้ามาเนี่ยเหมือนจะจริงจัง แล้วก็เงียบหายไป เป็นอย่างนี้วนเวียนซ้ำๆ สถานการณ์ของคุณกับเขา ในกรณีที่ทะเลาะกันขัดแย้งกัน วันนี้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้ว ต่างคนต่างนิ่งเงียบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ในความนิ่งเงียบนี้เขาไม่เคยมีความสุขใจ สมองกับหัวใจตีกันหนักมาก อยากที่จะกลับมาเคลียร์ปัญหากลับมาอธิบาย กลับมาในความสัมพันธ์กับคุณเหมือนเดิม Five of Swords เขาเสียใจ วันนี้เขารู้สึกผิดมากๆ เวลาที่เขาคิดถึงคุณ หรือคิดถึงเหตุการณ์วันที่มีประเด็นปัญหากัน เขาเครียด เขาทุกข์ เขารู้สึกเสียใจที่เขาได้พูดได้ทำในสิ่งที่เป็นการทำร้ายจิตใจคุณแบบนั้น ยิ่งคิดก็ยิ่งปวดหัว หยุดคิดก็ไม่ได้ นะจะ move on เดินหันหลังจากคุณมาก็ทำไม่ได้ เพราะความรู้สึกผิดและเจ็บปวดยังคงอยู่ในหัวใจของเขา เขาก็เลยอยากที่จะกลับมาทำให้สถานการณ์คลี่คลาย หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความเข้าใจกัน ได้ขอโทษคุณ ได้ปรับความเข้าใจกันอีกครั้ง แต่ใครคนนี้เขาก็เป็นคนที่ไม่แน่ใจอ่ะ เพราะเขาก็มีอีโก้ เขาก็มีฟอร์ม เขากลัวว่าถ้าเขากลับมาในความสัมพันธ์ หรือทักทายหาคุณแล้วคุณจะปฏิเสธเขา ถ้าเขาผิดหวัง ถ้าเขาเสียใจเนี่ย เขาคงรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆ นะ เมื่อตัดสินใจกลับมาแล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย กลับทำให้เขายิ่งเครียดคิดมากกว่าเดิม เขากลัว เขาก็เลยยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะมี take action ในวันนี้ตอนนี้ แต่ความรู้สึกภายในหัวใจของเขา มีแต่ความทุกข์เครียด มีแต่ความทุกข์ทรมานใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างกัน Ten of Wands สุดท้ายเขาจะกล้าหาญมากพอ ที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาจะจริงจังชัดเจน เขาจะให้สถานภาพ บางเคสบางกรณีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือถ้าหากเขามีตัวเลือกอื่น มีคนคุยอื่น สุดท้ายเขาเลือกคุณ และสิ่งที่สำคัญเลยอ่ะ เขามีเงินก้อนใหญ่ หรือมีของที่มีมูลค่ามามอบให้คุณด้วย คุณกำลังจะได้รับความสุขอันยิ่งใหญ่นะ ทั้งเรื่องของการกระทำที่ชัดเจน เรื่องคำพูดที่ชัดเจนในความรักจากเขา รวมถึงเรื่องการได้รับทรัพย์สินเงินทอง เขาอยากดูแลคุณ เขาอยากอุปถัมภ์เลี้ยงดูคุณให้คุณมีแต่ความสุข พลังงานของเขาวันนี้ เขามั่นใจมากๆ ว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา ความดีที่คุณเคยทำในอดีต เป็นเหมือนโชคชะตาที่ให้เขาผูกพัน เขาจะเข้ามาสร้างครอบครัว แต่งงานมั่นหมาย วางแผนในอนาคตนะ คิดเรื่องการมีลูกมีเต้า การโยกย้ายมาอยู่ด้วยกัน พลังงานของเขาเนี่ยมีแต่ความหวังดี มีแต่ความปรารถนาดี เขาก็คาดหวังนะว่าอยากที่จะกลับเข้ามาได้โอกาสอีกสักครั้ง โอกาสที่จะกลับเข้ามาเป็นฝ่ายให้ เป็นฝ่ายทำให้คุณมีความสุขอบอุ่นหัวใจ King of Wheels ใครคนนี้ร่ำรวยมั่งคั่ง หาเงินเก่ง เขาอยากที่จะมอบสิ่งที่มีมูลค่า สิ่งที่มีราคากับคุณ เพราะคุณคือคนที่มีคุณค่า ไม่สามารถที่จะเทียบกับราคาของสิ่งใดได้ อยากที่จะมาหยิบยื่นโอกาสที่ดี อยากจะมาดูแลคุณ และใครคนนี้จิตใจเขาหนักแน่นมั่นคง ความรักของเขาเนี่ยเขาคาดหวังว่าคุณกับเขาจะเป็นโชคชะตาของกันและกัน ที่ได้อยู่เคียงข้างกันจนวันสุดท้ายของชีวิต Ace of Wands เขาจะกลับมาขอโอกาส อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอย่างจริงจัง ไม้ของสำรับนี้ยังมีด้ายแดงผูกพันพันผูกกันอยู่ เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะตัดขาดคุณได้ เขารู้สึกว่าถ้าหากเขาเป็นผู้ให้ หรือทำสิ่งใดก็ตามเพื่อคุณ และคุณมีความสุข สิ่งนั้นแหละ คือสิ่งที่เขาต้องการ เมื่อคุณมีความสุข เขาเองก็จะมีความสุขอย่างมาก เขาอยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่ มีสถานภาพด้วยกันอย่างชัดเจนจริงจังมั่นคง เขาอยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขา หนักแน่นในตัวเขา แม้ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ นิ่งเงียบห่างเหินห่างไกลกันไป ไม่ได้พูดคุยกัน เขาก็อยากให้คุณมีทัศนคติที่ดีนะ หรือถ้าหากเราพลังงานบวกกับเขาไม่ได้ ก็อย่ามองเขาในแง่ลบแง่ร้ายนักเลย การเริ่มต้นใหม่นับจากจุดที่เขาเข้ามาขอโอกาส คุณจะได้มองเห็นพลังงานของความรักที่หนักแน่นมั่นคง พลังงานของคนที่พร้อมจะทุ่มเทนะ เพื่อได้เห็นความสุขรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของคุณ King of Wands ใครคนนี้เขาก็รอคอยคุณอยู่นะ มีแต่ความคิดถึง ไม้เนี่ยนะ ความมุ่งมั่นตั้งใจเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้ปล่อยคุณนะ ด้ายแดงก็ยังผูกพันต่อกัน คุณสองคนเป็นเนื้อคู่ เป็นโชคชะตาของกันและกัน เขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์นี้ อยากจะทำให้คุณมีความสุข สุดท้ายใครคนเนี้ย เขาเป็นคนมีอีโก้มาก มีฟอร์มเยอะ เขาจะยอมลดอีโก้ ยอมละทิ้งซึ่งทิฏฐินะ หรือว่าความดื้อรั้นของตัวเอง เพื่อที่จะเข้ามาผูกพันกับคุณนะ คนที่เป็นด้ายแดงของเขาเนี่ย คนที่เป็นเนื้อคู่กันที่ไม่สามารถจะตัดขาดจากกันได้ Seven of Swords ใครคนนี้ส่องคุณหนักมาก ในสื่อโซเชียลทุกช่องทาง ส่องแล้วก็มีความรู้สึกหวาดกลัว กลัวจะสูญเสียคุณไปจริงๆ กลัวว่าคุณจะเปิดโอกาส เปิดรับคนอื่น กลัวว่าคุณจะเลิกรัก เลิกรอเขาได้จริงๆ คนนี้มีการส่องแบบละเอียดมากๆ ใครคอมเมนต์ ใครกดหัวใจ ตามไปสืบไปส่องเขานะ ถึงโปรไฟล์ของคนคนนั้นเลย ว่าเป็นใครนะ ทำไมคุณต้องตอบกลับโน่นนี่นั่น โอ้ มีความหวาดกลัวหวาดระแวง เขาไม่สามารถที่จะแอบซ่อนเป็นนักส่องนักสืบแบบนี้ได้อีกต่อไปแล้ว ความรู้สึกของเขาเนี่ย ทุกข์ทรมานจิตใจอยากที่จะหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างนิ่งเช่นนี้ Seven of Wands เขาจะกลับมา เขาจะลุกขึ้นสู้กับความกลัวในหัวใจ ลุกขึ้นสู้ กับทุกอุปสรรคปัญหาที่คุณกับเขามีต่อกัน จะกลับมาแก้ไข กลับมาอธิบาย หรือหมายถึงการสู้กับคู่แข่งคนอื่น ถ้าหากคุณมีตัวเลือกอื่น มีคนคุยอื่น เขาจะสู้กับทุกคนให้ได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์นี้ Seven of Wheels ใครคนนี้เขาเตรียมการ เตรียมตัวหลายสิ่งหลายอย่างมากๆ โดยเฉพาะเรื่องการเงิน เขาจะกลับเข้ามาทักทายติดต่อสื่อสาร พัฒนาความสัมพันธ์อย่างจริงจังชัดเจน มาพร้อมกับความอุดมสมบูรณ์ มาพร้อมกับความร่ำรวยมั่งคั่ง เขาตั้งใจที่จะมาปลูกต้นรักกับคุณ ตั้งใจที่จะให้ความรักนี้เติบโต พัฒนาความสัมพันธ์จนเป็นคู่สามีภรรยาเป็นครอบครัว และความสัมพันธ์เมื่อเขากลับเข้ามาเนี่ย จะเป็นตัวเขานะ ที่จะเป็นฝ่ายให้มากกว่าที่จะเป็นคนทำงานในความสัมพันธ์อย่างมาก เขาจะกลับมาชดเชย กลับมาตอบแทนคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำเพื่อเขา ที่เคยลงทุนเพื่อเขา Justice เขาตัดสินใจละ ไม่อยากนิ่งแบบนี้ละ ทุกข์ใจ อยากกลับมาทำให้คุณยิ้มออกยิ้มได้ อยากกลับมาทำให้คุณมีความสุขเพราะเขา เขาจะกลับมาให้ความยุติธรรม หลังจากที่ตัดสินใจแล้ว หลังจากที่เขาทะลุกำแพงแห่งความกลัวออกมาได้แล้ว เขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์และทำทุกอย่างให้ถูกต้องชัดเจน ตัวของคุณตอนนี้คุณแสดงออกว่าคุณไม่ได้ต้องการเขา หรือคุณนิ่งเงียบไปแล้ว และถ้าเขาไม่กลับมา คุณก็จะไม่ทำอะไร จะไม่ทำงานในความสัมพันธ์ จะไม่กลับไปง้อใดๆ พลังงานเช่นนี้ยิ่งทำให้เขารีบคิดรีบตัดสินใจ อยากที่จะไปต่อ เพราะเขามองว่าคุณใจเข้มแข็งขึ้นทุกวัน เสี่ยงกับการที่จะสูญเสียคุณไปทุกที Nine Wheels ไพ่ใบนี้เขาหอบเหรียญ เหรียญอันใหญ่เนี่ยนะ หมายถึงเงินก้อนโต หรือความอุดมสมบูรณ์มั่นคงมั่งคั่งในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ตอนนี้เขาอยากกลับเข้ามาหาคุณมากๆ มีของขวัญมาให้ มีเงินก้อนใหญ่มาฝาก น้ำม้าคึกม้าไวเลย อยากที่จะกลับเข้ามาเป็นความสุข เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง อยากที่จะกลับเข้ามาด้วยความคิดถึงสุดหัวใจ กลับเข้ามาด้วยวัตถุประสงค์ที่อยากจะมาสร้างความสุข เข้ามาอุปถัมภ์เลี้ยงดูคุณ เข้ามาจ่ายในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง หรือหยิบยื่นโอกาสที่ดีใดๆที่คุณต้องการ The Fool ทุกอย่างกำลังจะหลุดพ้นเป็นอิสระจากสถานการณ์ความนิ่งเงียบ หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานที่ต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันทุกวันทุกคืน เขาจะกลับเข้ามา พัฒนาความสัมพันธ์โดยที่เริ่มต้นกันใหม่ ใครคนนี้เขารักอิสรภาพมีโลกส่วนตัวสูง แต่ในวันที่เขามีคุณ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะกลับมาเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ ทำให้คุณรู้สึกโล่งใจสบายใจ กับสถานการณ์ที่รอคอยเขา หรือสถานการณ์ที่มีประเด็นปัญหากันอยู่ตอนนี้ เดท อุปสรรคปัญหาทุกอย่างกำลังจะสิ้นสุดจบลง คุณกับเขาจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ ด้วยพลังงานที่ดี สิ้นสุดซึ่งความแยกจากห่างไกล ความเหงา ความอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดาย เขาจะไม่อดทนกอดเก็บความคิดถึงคุณเอาไว้ภายในใจอีกต่อไปแล้ว Six of Cups เขาจะกลับมาแน่นอน นะหกถ้วยเนี่ยคือการวนเวียนย้อนกลับมาในชีวิตของกันและกัน กลับมาครั้งนี้ดีต่อใจ กลับมาครั้งนี้จะมาให้ความรักที่ดีที่สุด ทำให้คุณมีความสุขอบอุ่นหัวใจ ทำให้คุณใจฟู การกลับมาครั้งนี้คุณกับเขาจะปรับความเข้าใจกันได้เป็นอย่างดี นะพลังงานของคนในคลิปนี้ อาจเป็นแฟนเก่า คนคุยเก่า ด้วยความหมายคือเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณ เนื้อคู่จากอดีตชาติ ใครคนนี้เป็นพลังงานของคนที่มีความแตกต่าง อาจเป็นต่างชาติต่างภาษา หรือต่างกันด้วยอายุ มุมมองทัศนคติต่างๆ แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า เขาจะกลับมาเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ของคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Wholeness ความสมบูรณ์ ใครคนนี้เขาสมบูรณ์มากๆในวันนี้ ทั้งเรื่องความรักความรู้สึกในใจ เรื่องหน้าที่การงานแล้วก็การเงิน เขาพร้อมแล้วนะ พลังงานของเขาวันนี้ เห็นแต่คนที่อยากจะกลับมาทำทุกอย่างให้คุณมีความสุข Desire ความต้องการ คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายคนเดียวที่เขาต้องการ ต้องการที่จะรัก ต้องการที่จะสร้างครอบครัว ต้องการที่จะมีความอุดมสมบูรณ์มั่นคงมั่งคั่ง เมื่อได้ช่วยเหลือกัน เมื่อได้ support ความรู้สึก support กำลังใจซึ่งกันและกัน Ritual พิธีการ พิธีกรรม เขาคิดไปไกลถึงขั้นแต่งงานมั่นหมาย จดทะเบียนสมรส ถ้าหากเขาเป็นชาวต่างชาติ เขาก็คิดเยอะ คิดไกล จะแต่งแบบไทยดีไหมนะ หรือจะแต่งแบบสากลแบบไหน มีความคิดวางแผนยาวไกลไปถึงการสร้างครอบครัว การมีอนาคตที่ดีร่วมกัน Vitality ความมีชีวิตชีวา ตัวของคุณมีความสดใสร่าเริง สามารถที่จะทำให้เขามีชีวิตชีวาขึ้นมาได้ ใครคนนี้เป็นคนที่เครียดง่าย คิดมาก มีความจริงจังกับการใช้ชีวิตในทุกเรื่อง การที่คุณเข้ามาในชีวิตเขาจึงเป็นพลังงานที่ดี ที่จะทำให้เขารู้สึกว่าขาดคุณไม่ได้ เพราะการอยู่ใกล้คนที่มีชีวิตชีวาเช่นคุณ เป็นความสุขอย่างมากมายของเขา Wisdom ปัญญาญาณหรือการหยั่งรู้ ใครคนนี้เขาตื่นรู้แล้วนะ สถานการณ์ที่คุณนิ่งเงียบไปห่างเหินห่างไกลกันไปนั้น ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด ทำให้เขาคิดถึงคุณอย่างมาก อยากที่จะกลับเข้ามา เปลี่ยนแปลงเรื่องราวระหว่างคุณและเขาให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น Abundance ความอุดมสมบูรณ์ เขาจะกลับมาเป็นความรักที่อุดมสมบูรณ์ของคุณ กลับมาช่วยดูแลคุณ อุปถัมภ์เลี้ยงดูคุณอย่างดี Tranquility ความเงียบสงบ เขาคาดหวังว่า เขาจะสามารถทำให้คุณมีความสุขอย่างมาก ความสุขอันยิ่งใหญ่ในการเป็นคู่รักคู่แฟนหรือเป็นครอบครัวสามีภรรยา นะ เขาอยากที่จะให้คุณได้รับความสุขสงบจิตใจ เมื่อเขากลับเข้ามา ปัญหาทุกอย่างจะถูกคลี่คลาย คุณกับเขาเนี่ยจะมีความสามัคคี สมานฉันท์ในรัก จะเป็นความรักที่งดงาม มีพลังงานที่สมดุลเท่าเทียม มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน เป็นฝ่ายรับและฝ่ายให้เท่าเทียมกัน เมื่อเขากลับเข้ามา ประเด็นปัญหาทุกอย่างจะถูกแก้ไขให้หมดไป ความรักความสัมพันธ์นี้จะมั่นคง คุณสองคนจะมีพลังงานที่สมดุล ความรักความสัมพันธ์นี้จะมีแต่ความสุขสงบจิตใจนะ จะไม่ทะเลาะ จะไม่มีเรื่องราวใดที่ทำให้ขุ่นข้องหมองใจกันอีก เพราะว่าเขามีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ พลังงานจึงเท่าเทียม จะไม่มาทะเลาะกับคุณอีกแล้ว จะเป็นเซฟโซนของกันและกัน จะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นหัวใจนะในการเดินทางร่วมกันต่อไปของความสัมพันธ์นี้ เขาจะเข้ามาเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ของคุณ และต่างฝ่ายต่างจะได้พบเจอความเงียบสงบในรักนะไม่สับสนวุ่นวาย ไม่สร้างปัญหาให้กันและกัน มีพลังงานตัวเลขที่ไพ่ Oracle บอกเพิ่มเติม 33 และ 3 10 และ 1 32 23 22 43 และ 34 แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆ จะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ